เสร็จแล้วนะคะ มอเตอร์เครื่องตัดหญ้า คุณลูกค้า อันนี้คือลูกปืนมันแตก ลูกปืนก็แตกนะคะ ทองแดงก็ไหม้มานะคะ อันนี้คือพันให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้กลมแบบไม่มีที่ตินะคะ สวยงามไหมคะ สวยงามมาก อันนี้ช่างใหญ่พันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวช่างใหญ่เขาก็จะไปอาบเอานะคะ อาบวานิชเอง เอาแบบอาบแบบโชกเลยนะคะ ไม่ใช่ทานะคะ อาบเอาเลยค่ะ อันนี้คือ เอาลงไปอาบเลย มันก็จะได้ประมาณว่า ให้มันทั่วถึงนะคะ ให้มันทั่วถึง อาบเอาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้ารอรอตัดนะคะหญ้าได้ได้แน่ๆค่ะวันนี้ได้ส่งแน่ๆนะคะ เนี่ย ได้แล้วเสร็จแล้วสวยงามนะคะ สวยงามมากเลย นี่สวยงามจริงๆเลยนะคะ สวยสวยสวยมากเลยนี่ทำยากนะคะ นี่มันทำยากเหมือนกัน หนามากนะคะ หนาต้อง สี่เซนครึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสายลมและไว้ใจช่างใหญ่นะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ คลิปมีน้อยเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะคะ ประกอบเสร็จเรียบร้อย ลูกปืน ลูกช่างใหญ่เปลี่ยนลูกปืนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ
เวลาหยุดไม่มีเบรกเอาถ่ายเลย
อ้าว เสร็จแล้วนะคะ ช่างใหญ่ประกอบแล้ว มอเตอร์เครื่องตัดหญ้าค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ อ้าว อ้าว ไม่ดูดนะคะ เนี่ย ไฟไม่ลงกาว ไฟไม่ช็อต ไฟไม่ดูด อันนี้เปิดทำงานอยู่นะคะ นี่ ไม่ดูดนะคะ อันนี้ช่างใหญ่นะคะ อันนี้มือช่างใหญ่นะคะ
แต่อย่าไปจับทองแดงนะ
อย่าไปจับทองแดงนะคะ ถ้าจับทองแดงนะไฟดูดนะคะ
ดูด
ปลื้ด หงายท้อง ตายอ่อง อันนี้คือไม่ต้องจับเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะต่อแบบเนี้ย เอส หนึ่ง เอส สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เนี่ยค่ะ อันเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้
ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจก็ถามก่อนนะคะ ค่อยต่อนะคะ
สีดำสีดำเนี่ยเป็นขดขดสตาร์ทนะขด
เนี่ยค่ะ
ซี นะอืมห้ามต่อไฟนะ
เนี่ยค่ะ
อืม
อ่า ถ้าไม่เข้าใจก็ถามก่อนนะคะ
ถ้าต่อแบบนี้คือหมุนตามเข็ม
ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ เนี่ยค่ะ แรงนะคะ
หมุนตามเข็ม
อันนี้หมุนตามเข็มค่ะ ก็ไม่รู้ว่าใบพัดมันหมุนซ้ายหมุนขวานะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้า
มีเบรกด้วย
มันมีเบรกด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่ากลับไปไม่เข้าใจการต่อ อย่าเพิ่งต่อนะคะ ถามช่างก่อนนะคะ
อืม
เพราะว่ามันพันยากนะคะ
ให้ลูกค้าวัด C ด้วยว่า C มันเสื่อมไหม เออ
ดูซีเก่ามันด้วยนะคะ ว่ามันเสื่อมไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวมันสตาร์ทไม่ออกก็ทีเสียบเพราะมันมีเบรก
เดี๋ยวมันจะสตาร์ทไม่ออกค่ะ เพราะมันมีเบรก ช่างใหญ่บอก
เนี่ย หมุนไม่ไปนะเนี่ย เนี่ย
นี่มันหมุนไม่ไปนะคะเพราะว่า
พอสตาร์ทปุ๊บเบรกถึงจะเปิดอืม
เนี่ยค่ะ มันเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้า นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวส่งกลับให้นะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ